สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาที่ ชมรมผู้สูงอายุวัดสารอดไทรงามสามสิบเก้านะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษครับ คณะ สมาชิกของชมรมผู้สูงอายุวัดสารอดนะครับ ได้ไป ทำการแข่งขันกีฬาของสำนักงานเขตราชบูรณะ เมื่อสองวันที่ผ่านมานี่ปรากฏว่า ได้รับรางวัลมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยที่เนี่ยก็จะมีการ เลี้ยงฉลอง ถ้วยรางวัลกันนะครับ พร้อมกันนี้ก็เพื่อไม่ให้เงียบเหงา ก็เลยจะจัดการแข่งขันกีฬาไปด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นบรรยากาศที่ดี แต่ก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับ นักข่าวช่อง ห้าร้อยเนี่ยนะครับ ได้ทราบว่า มีเสียงงองแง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 งกันเที่ยงน่นเที่ยงนี่สารพัดเรื่องเลย แต่ปรากฏว่าก็จบลงด้วยดีนะครับเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารัก นะครับ เป็นเรื่องที่น่ารัก วันนี้นอกจากว่าจะมีการแข่งขัน นะครับ ก็ยังมีการเลี้ยงอาหาร คือทุกคนก็มีส่วนร่วมช่วยกันบริจาคเงินนะครับ บริจาคแล้วก็มาช่วยกัน นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ หลังจากนี้ไปแล้วถ้ากลับไปบ้าน นะครับ ถ้ากลับไปบ้านเนี่ยลองไปทบทวนดูสิ ว่าวันเนี้ยเราทำอะไรกันบ้าง เราทำอะไรชนิดที่มันเอะอะโวยวายทะเลาะไม่ถูกใจกัน ก็ลืมไปซะ แต่ถ้าเรามาคิดว่า ไอ้เรื่องกระจุกกระจิกที่เถียงเถียงกันเนี่ยเพื่อความรักความสามัคคีของเราที่อยู่ในวัยสูงอายุอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราควรจะรักษาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับ เราหาไม่ได้อีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ขอ ผมเป็นนักข่าวห้าร้อยนะฮะก็ต้องขอชื่นชม ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามาสัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ตาแห้งก่อนนะมั้ง พูดได้นะตาแห้งนะให้สัมภาษณ์ไหม ไม่สัมภาษณ์เหรอเออนี่มันเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องห้าร้อยนะ อ่าช่องห้าร้อยแต่ห้ามเรียกห้ามเรียกว่าช่องไอ้ห้าร้อยไม่เอา
ผมมาจากผมมาช่องเจ็ดร้อยครับ
อ่าเจ็ดร้อยเหรอนี่ช่องห้าร้อยนะ สถานีโทรทัศน์ช่องห้าร้อย
นี่ช่องแปดร้อย
อ่าช่องแปดร้อย
ช่องกี่
เอาไหนลองลองไล่แต่ละต้นนี้
จะไล่อะไรนะ
มาเปิดตั้งต้นที่พูดมา
อ๋อคือคืออย่างนี้มันต้องไปตัดต่อ
เราก็ตัดตอนนี้เลยได้เนี่ย
อ๋อตัดต่อเหรอ
มาตัดตรงนี้
ไม่ได้มันเสียจังหวะสิ เสียจังหวะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนก็แล้วกันนะ อ่าสัมภาษณ์นะครับ ต่อไปนี้อยากจะแนะนำให้ อ่าท่านผู้ชมรอบโลกเนี่ยได้รู้จักกับสารวัตรสุราช
ครับ
อาจหาญนะครับ แกแกเป็นตำรวจอ่าที่อาจหาญจริงๆเลยนะครับ ไอการแข่งขันกีฬาที่ผ่านมาเนี่ยผมแอบไปรู้มาว่า ท่านก็สนใจคนที่ เข้ามาแข่งขันนะครับกลัวว่าจะอดอาหารนะสารวัตรสุราชแกควักหนึ่งพันบาททันทีเลยแล้วบอกว่าไปไปจัดการมา ปรากฏว่าโอ้โห อาหารวันนั้นก็อร่อยมากเลยอันนี้นะครับ โทรทัศน์ช่องห้าร้อยต้องขอขอบคุณสารวัตรสุราชเป็นอย่างยิ่งเลยวันนี้ณเวลานี้นะครับ เราก็ได้มาพบตัวจริงของสารวัตรสุราชแล้วนะครับดูให้เต็มตานะครับ ดูให้เต็มตาเดี๋ยวเราจะลองสัมภาษณ์ดู นะครับ ตอบให้ตรงประเด็นนะ
ครับครับ
ถ้าตอบนอกประเด็นแล้วก็เดี๋ยวไอ้ไอ้ปุยไอ้นี่มันจัดการเอาไม่รับรองนะ
ครับครับครับ
อืมอ้าวครับ ท่านสารวัตรคิดยังไงอ่ะวันนั้นน่ะ ถึงได้ควักมาตั้งพันหนึ่งอ่ะ
เนื่องจากคิดว่าจะให้ทุกท่านมีความสาสามัคคี นะเพราะว่า มีทุกท่านพูดคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ก็ทำให้เกิดใจว่าชมรมของเราต้องมีความสามัคคีมีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรม นะครับก็จะทำให้ ประโยชน์ชมรมเราจะได้พัฒนาไปสิ่งที่ดีขึ้น
ครับ ไหนพูดให้ตรงๆประเด็นที่ว่าไอ้จิตใจที่มันคิดอย่างเงี้ยมันมาจากอะไรนะต้องตอบให้ชัดเจนหน่อยสิ
มันมาจากนะคือการเป็นผู้นำ กับผู้กับไม่ใช่ผู้นำผู้นำก็คิดว่า เมื่อเห็นผู้ที่ยังไม่เป็นผู้นำหรือต่างๆนี่นะ ไม่มีความสามัคคีทำอย่างไรเราจึงจะให้เกิดความสามัคคีเพราะฉะนั้น ต้องตัดปัญหาที่ แก้ไขปัญหาได้ครับ
ครับ
ปัญหาเล็กเป็นปัญหาเล็กน้อย นะครับเราแก้ให้มันถูกต้องแล้วความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น
ครับ แล้วได้ไปคุยอะไรอะไรกับคนอื่นบ้างไหมหรือเปล่าหรือเพิ่งมาพูดตอนเนี้ยบอกว่าอยากใจเราเป็นอย่างเงี้ย
ไม่คุยครับเพราะการกระทำเป็นเครื่องส่อเจตนาครับความดีก็ย่อมเป็นความดีความชั่วก็เป็นความชั่วขอให้ทุกท่านทำความดีไว้ ก็จะปรากฏผลแก่ตัวท่านทุกท่านเองนะครับ
เอถ้าสมมุติว่าผมนะหรือคนอื่นเขาซื่อบื้ออ่ะเขาไม่รู้ว่า มันมาจากยังไงเนี่ยท่านสารวัตรจะแก้ยังไงครับ
ไม่ฮะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของ แล้วแต่จิตใจของแต่ละคนบางคนก็มีคนรักมากบางคนก็มีคนชังอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้มามีการนินทามีการอะไรมีการสรรเสริญธรรมดาครับเป็นปกติของสังคมสังคมของโลกมนุษย์
ครับ อ๋อเราจะไม่ไปบังคับบอกว่าให้เข้ามาคิดอย่างเราทำอย่างเราอะไรไม่บังคับเนาะ
ไม่ฮะ ไม่บังคับแล้ว
ให้เขารู้เอง
ถ้ารู้เองแล้วก็ก็ต้องก็เขาคิดจะต้องมีต่อไปเขาก็คิดว่าในกรณีบางครั้งเขาไม่เคยเสียสละเลยเขาก็จะต้องเสียสละมาตาม
อืม
มาเพิ่มเติมนะแล้วก็จะทำให้จิตใจเขาถ้าพูดถึงในแง่แง่รสพระธรรมเนี่ยนะเขาก็จะนับถือศาสนาพุทธด้วยกันใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นเขาก็จะรู้สึกรสพระธรรมว่าเออ ในพุทธศาสนาเนี่ยมีคนอย่างนี้เกิดขึ้นหรือมีส่วนมากเกิดขึ้นหรือว่ามีเพิ่มเติมขึ้นอย่างเงี้ยทำให้โลกสังคมนี่จะอยู่ด้วยความสันติเหมือนกับลัทธิเราทำไงจะปรองดองได้นะนี่พูดถึงเรื่องการเมืองเลย
น่ะชักการเมืองนะไม่ทะเลาะกันนะ
ไม่ตลอดกันนะ
<laughs>
ตอนนี้ว่าการปรองดองนะมันก็ยากแต่ก็ค่อยๆคิดค่อยทำไปก็คงจะสำเร็จ ในอนาคตประชาธิปไตยก็เกิดขึ้น
พูดหน่อยสารวัตรเดินไปออกโทรทัศน์เดี๋ยวมันจะ
ครับครับ
ช่องเท่าไหร่
โอ
จสร้อยหรือ
้ อันนี้เป็นแต่เพียงอ่ะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละนะ เนี่ยเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
แหมที่จริงเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์มากกว่านี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าเรื่องเรื่องร้องเพลงอ่ะเรื่องร้องเพลงอ่ะเรื่องเอาไว้สัมภาษณ์วันหลัง
ครับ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 
เรื่องร้องเพลงเนี่ย
ครับครับ
ที่จริงผมยังประทับใจที่สารวัตรร้องเพลงไอ้ตอนที่เราไปพัทยาตอนนั้นน่ะโอ้โหสุดยอดเลย
ร้องเพลงก็จะอธิบายภูมิหลังให้ฟังนะครับเมื่อก่อนนี้ก็มีการแข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับก็มีประกวดนักร้องอาชีพนักร้องสมัครเล่นหรือนักร้องต่างๆนะครับอันนี้เราทราบข่าวเราก็เอ๊ะ
อืมอืม
เราก็เคยร้องแต่ว่าเราร้องเราร้องไม่เป็นเหมือนกับอ่านเพลงให้คนอื่นเขาฟังเพราะฉะนั้น ก็ไปร้องบ่อยร้องอ่านดูหนังสือ ตอนนั้นไม่มีคาราโอเกะนะ ลูกชายก็บอกอย่างนี้ไม่ได้หรอก เป็นการร้องแล้วให้ศูนย์เราก็ไม่ว่าอะไรอาจจะติดลบด้วยครับตรงนี้เป็นเรื่องของของ คนที่ร้องเพลงเป็นนะครับทีนี้ต่อมาเราก็เอ๊ะ เราก็คิดว่าเราก็ร้องไปก่อนที่เราคิดว่าคนอื่นก็มาร้องบอกร้องไม่เป็นเราก็ไปซื้อคาราโอเกะมาแล้วก็ร้องประมาณอย่างร้อยร้อยครั้งร้องเพลงนั้นนะเพลงที่หนึ่งเพลงสองเพลงสามเนี่ยกำหนดไว้สามเพลงนะครับ ร้องเนี่ยเราร้องแค่อาศัยว่าร้องตามจังหวะเขาโดยลักจำนะครับอันนี้เราไม่ได้มีครูอะไรเราก็ร้องไป จากลูกชายบอกให้สักสิบคะแนนได้ให้สักยี่สิบให้ยี่สิบมาเกินนี้ไม่ได้แล้ว เราก็เออเราก็ภูมิใจนะครับเราก็ไปลอง ไปลองคณะกรรมการที่ที่เขามีคณะกรรมการที่ชำนาญนะครับเขามีสามท่านนะครับก็ตอนนั้นขณะที่เราก็ได้เวลาร้องอะไรเราอาศัยความอดทนและขยันไม่ประมาทนะครับเราก็มาร้องเพลงสามารถที่จะชนะผู้นักนักร้องอาชีพได้หลายท่านหลายท่านนะคิดว่าสมมตินักร้องอาชีพร้อยท่านนะครับผมก็ได้ประมาณ ที่เปอร์เซ็นต์ของพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับนักร้องอาชีพหลายคนก็ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบหรือสามสิบผมเพิ่มมาเป็นหกสิบในถ้าพูดถึงการสอบไล่เราในร้อยคนนั้นครับเราก็จะได้คนประมาณที่ ที่ที่ไม่ไม่เกินไม่ไม่ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะที่เราเนี้ยระยะเราเราดูดูคะแนนจากกรรมการให้ ข้อข้อดีของที่คณะกรรมการให้บอกท่าทาง แล้วก็ การจับไมค์อะไรทุกอย่างเนี่ยเราก็คล้ายๆคล้ายๆว่าเรา ศึกษามาครับแต่ว่าน้ำเสียงของเรายังใช้ไม่ได้ไม่มีไม่มีสูงต่ำไม่มีจังหวะไม่คล่อมจังหวะมั่งเขาก็ให้อภัยเพราะแต่ว่าเราก็รักษาในแง่อักษรตัวอักษรนะครับตัวอักษรรอเรือหรืออะไรเนี่ยให้มันถูกต้องอันนี้ก็พอไปได้ได้ภาษาไทยแต่ว่าไอ้ลักษณะของการคล่อมจังหวะเพลงอะไรเนี่ยเรายังไม่ชำนาญเราก็ยอมรับนะแล้วก็บอกให้ให้ให้ร้องต่อไป นี่ว่าเวลาที่เราจะร้องต่อไปเนี่ยเวลาของเราไม่มีครับต่อไปผมก็จะศึกษาเรื่องลักษณะที่ กรรมการบอกให้ข้อบกพร่องนั้นหายไป ก็จะดีขึ้นนะครับ
อ่าผมไม่พยายาม
โอ้ยเรื่องของสารวัตรนี่น่าสนใจมากๆเลยนะ จำได้ไหมที่เราเคยไปพัทยากลับมาน่ะแล้วสารวัตรร้องเพลงเนี่ย คนหัวเราะกันท้องคัดท้องแข็งเลยซึ่งมัน
มัน
มันน่าสนุกแต่เขาไม่ได้อ่า
ครับ
ไม่ได้หัวเราะในลักษณะว่าดูถูกเหยียดหยามเลยแต่มันขำจริงๆอ่ะ
อันนั้นเพลงเราไม่ชำนาญนะเราไม่เคยร้อง
อืมโอ้โหวันนั้นน่ะหัวเราะกันจน
เราก็ร้อง ไม่ใช่ถ้าเพลงเราไม่ชำนาญเราต้อง
อ่า เดี๋ยวถามนิดนึงว่าโกรธเขาไหมที่เขาหัวเราะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ฮะเป็นการคล้ายๆว่า เราต้องมีใจกล้าที่จะแสดงออกถ้าไม่ใจกล้าแสดงออกแล้ว
อืม
เราไม่รู้ตัวเราเอง
ครับ
เรา เราไปทำนะกล้าเราเพราะเราไม่ไม่ได้ เกิดจากการทุจริต อย่างใดนะครับ
ไม่ได้ทำชั่วว่างั้นเถอะ
ไม่ชั่วอย่างนี้ ทุกคนต้อง การการร้องการผ่อนคลายเหมือนกับนักกีฬาก่อนเราพูดถึงเรื่องนักกีฬาท่านเล่นไปนะท่านแพ้เขาไม่เป็นไรนะครับท่านว่าไม่เป็นไม่เป็นท่านพยายามฝึกฝนแล้วก็ อดทนท่านก็ดีขึ้นเป็นตามลำดับ
ครับครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่อง
ขอบคุณมากเลย
ครับ
พอดีไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้เครื่องตัวเนี้ยนะ
อ่า
มันจุไอ้เรื่องที่เราจะพูดเนี่ยทั้งเวลาทั้งไอ้ที่เก็บเนี่ยนะมันนิดหน่อยถ้ามีเวลาแล้วก็จะมาสัมภาษณ์ท่านสารวัตรอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับน่ารักนะ เมียเคยชมไหม
มันมันก็มีปกติฮะบางครั้งก็ชมบางครั้ง
อ๋อไม่ใช่เขามาชมทุกวันเลยว่าสารวัตรน่ารักน่ารักนี่น่ารักนะ
ของไอ้นี้เป็นบางครั้งบางคราว
อืม แล้วบางครั้งบางคราวเนาะเอาละขอบคุณมากนะครับ
มันแล้วแต่เหตุการณ์ ครับครับครับ
โทรทัศน์ช่องห้าร้อยก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยแล้ววันหลังก็เป็นสปอนเซอร์หน่อยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะ สถานีโทรทัศน์นี้ยังไม่มีตังค์เลยกำลังจะก่อตั้ง
ไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่ครับตอนนี้ต้องแล้วแต่ความสามัคคีช่วยกันครับ
ครับครับ
ร่วมมือซึ่งซึ่งกันและกันคนเดียวทำไม่
อ๋อเอาละยังไม่ปฏิเสธเนาะยอมรับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่